ว่ากันต่อนะครับท่านผู้ชมฮะอ้าวสุขันษาใช่ไหม
ค่ะ
มาเลยนะฮะ อาร์ เอส จัดหนักผมก็จัดให้
ว้าว
นี่ เป็นบัตรไปชม RS Meeting อาร์ เอส Meeting Concert Return สองพันสิบสาม
Meeting
เป็นการรวมศิลปิน เยอะที่สุดแห่งยุค เก้าสิบ นะฮะยุค เก้าสิบ ตามคำเรียกร้องของแฟนเพลง ซึ่งแน่นอนฮะในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยน้องไบร์ทสัก สิบสาม ปีที่ผ่านมา อาร์ เอส เขาประสบความสำเร็จในการนำทัพศิลปินดังยุค เก้าสิบ มาทำคอนเสิร์ตแล้วก็เป็นที่โด่งดังในยุคนั้นสมัยนั้น ทีมงานเราเนี่ยเยอะเลยฮะ พอพูดถึงศิลปิน อาร์ เอส วงต่างๆเนี่ยแทบคลั่ง
ใช
ผมนึกว่าร้อนฮะที่แท้คลั่งศิลปิน
่
แล้วนึกภาพดูนะฮะว่ามารวมตัวกัน มารวมตัวกันอย่างครั้งที่ทำไปครั้งที่แล้วเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
แรปเตอร์ลิปออยแล้วก็เจมส์เรืองศักดิ์ อันนั้นก็โอ้โห
สนุกมาก
นะฮะ มาปีนี้นะ อาร์ เอส เขาเตรียมขนความสนุกและความคิดถึงกลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องของแฟนๆแล้วก็เอาจัดเป็น RS Meeting Concert มาย้ำกระแส Reunion Concert เป็นงานชื่อ RS Meeting Concert Return สองพันสิบสาม เรียกว่า เอาศิลปินในยุคนั้นมาให้ชม สิบสี่ ศิลปิน
อย่างแรปเตอร์ค่ะ
แรปเตอร์เจ้าของท่าเต้นยอดฮิตโหนรถเมล์
กับเพลงเกรงใจ
แล้วก็มีริปออยเจ้าของเพลงลมบ่จอย
ดังมาก
บอยสเกลสุดฮิตกับเพลงปอดปอด
ค่ะ
เต๋าสมชายเข็มกัดสมชายจดปลายเท้า เจมส์เรืองศักดิ์ไม่อาจเปลี่ยนใจอันนี้ซึ้งๆบาซูโชว์เต้นสามขาเพลงโถเอ้ย
ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งจำได้ตอนนั้น บัสซู ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ยังมีอานันต์อันวา
อนันต์อันวาร้องเพลงตะลึง
ทัดกับฉายาเท้าไฟ นี่ฮะ ท่านผู้ชมต้องนึกว่าเวลาผ่านไปทุกคนอย่างนี้เนี่ยจะมีภาพมาทำท่าแบบเดียวกันนี้เนี่ยโอ้โหดูสิฮะ
ค่ะ
น้องไบร์ทละอยากไปพี่รู้
<laughs> ใช่ รุ่นไบค์เลย รุ่นเนี้ย
อ้าว ท่านผู้ชมฮะ มีบัตรใบละสามพัน อยู่สิบใบ สำหรับท่านผู้ชมห้าท่านท่านละสองใบนะฮะ ห้าท่านท่านละสองใบสำหรับสุขหรรษาโดยแท้
ค่ะ
แสดงความเห็นตามปกติแล้ววงเล็บว่า
สุขหันษา
สุขหรรษา ห้าท่านท่านละสองใบนะฮะบัตรราคาใบละ สามพัน บาท คือคอนเสิร์ตเนี่ยจัดเพียงสองรอบเท่านั้นเพราะ อาร์ เอส เขายืนยันว่าไม่มีรอบไม่มีการเพิ่มรอบ แล้วก็ยังมีแขกรับเชิญอีกมากมายด้วยนะฮะคอนเสิร์ตเนี่ยสิบแปดกับสิบเก้าพฤษภาคม สิบแปด สิบเก้าพฤษภาคมที่ Impact Arena เมืองทองธานีหนึ่งทุ่มนะฮะ จำหน่ายบัตรแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์โดยที่จะจำหน่ายบัตรวันแรกยังไม่จำหน่ายนะจำหน่ายบัตรวันแรกพรุ่งนี้เป็นต้นไป
วันเสาร์เป็นต้นไปค่ะ
เริ่มจำหน่ายบัตรพรุ่งนี้เป็นต้นไปแต่เรื่องเล่าเช้านี้มีบัตรให้ท่านผู้ชมก่อนเลยนะฮะ ห้าท่านท่านละสองใบเป็นบัตรราคาแพงที่สุด RS Meeting Concert Return สองพันสิบสาม นี่ฮะ เป็นยังไงน้องไบรท์
เออ
นะฮะ นี่ขาเต้นนะเนี่ย ใช่ไหม
<laughs> ยุคนั้นสมัยนั้นเลยใช่ทั้งนั้นค่ะ
อ้าว